ครับ
ยิ่งบ้านใครเปลี่ยวๆด้วยนะครับยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่ครับ
อืม
ครับ
ต่อครับ
ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ ในห้องนะครับตะกี้ที่ผมเรียนไว้ว่าจริงๆ
<coughs>
ครับ
แล้วเนี่ยในห้องเองนะครับก็ รีโมทตะกี้ให้ดูว่ามีสองปุ่มนะครับ
ฮะ
ปุ่มหนึ่งก็ไปเปิดประตูเข้าไปละ ลักษณะตะกี้ที่ผมเรียนว่าไปเปิดประตูทางเข้าอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะครับเป็นลักษณะของเหมือนกับใช้คีย์การ์ด
ครับ เออต่างกันยังไงฮะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ย
รีโมทกับคีย์การ์ดเนี่ย
วัตถุประสงค์เนี่ยเหมือนกันเลยคือไว้เปิดประตูได้แต่ข้อดีมันคือคีย์การ์ดต้องไปแตะใกล้ๆประตู
อ่า แต่แต่
แต่รีโมทกดเปิดได้จากระยะไกลหน่อย
แต่รีโมทถ้าหายล่ะครับ
อ่าถ้ารีโมทหายใช่ไหมครับ
คนอื่นก็เปิดได้เลยครับ
อ่ารีโมทหายเนี่ยมันก็สามารถเอาไปลบข้อมูลเก่าทิ้งเหมือนคีย์การ์ดเป๊ะเลย แนวคิดก็เหมือนคีย์การ์ดถ้าคีย์การ์ดหาย
อ๋อ
ครับ
ก็ใครๆก็เปิดได้เหมือนกัน นะครับก็เราก็ไปลบข้อมูลเก่าทิ้งแล้วก็
อ๋อ คือตั้งตั้ง รหัสโค้ดใหม่
ใช่ครับ ใช่
อืม
ครับแต่ข้อดีคืออันนึงถ้าต่างกับคีย์การ์ดอันนี้ไม่ได้ว่าว่าคีย์การ์ดไม่ดีแต่เรามองว่าเป็นความต่างนะครับเช่น
อ๋อ ครับ อืมอืม
รีโมทเรามีสองปุ่ม
ครับ
นะครับปุ่มหนึ่งเนี่ยเราก็ไปเปิดประตูทางเข้าอพาร์ตเมนต์นะครับอีก
ครับ
ครับ
อันนึงเนี่ยปุ่มที่เหลือเราก็ไปเปิดไฟได้เพราะฉะนั้นการที่มีรีโมทเนี่ยมันได้ใช้ประโยชน์เยอะกว่า
อืม ครับ
นะครับไม่ใช่แค่เปิดประตูอย่างเดียวนะครับเรามองว่าอย่างนั้น
อืม อืม
ครับอาจารย์ขอย้อนถามนิดหนึ่งการที่เรามีรีโมทเนี่ยนะครับเกิดคนที่จะเข้าไปเนี่ยนะไปลอกเลียนของเราเนี่ย
คือ ได้ครับ ครับ
นะครับสามารถที่จะดัดแปลงแล้วใช้ดีแล้วก็มาเปิดเปิด
ฮะ แล้วแต่เลยใช่ไหมอาจารย์
ก๊อปปี้สัญญาณใช่ไหมครับ
ได้ไหมครับ ใช่ครับ
อ่าตัวนี้ทำไม่ได้ไม่ได้เลยครับเพราะ
ทำได้ง่ายไหมครับ
เพราะว่า
ว่าการเข้ามันเป็นลักษณะการเข้ารหัส
ครับ
นะครับตัวนี้มันเป็นเทคนิคทางวิศวกรรมนิดนึง
อืม
อย่าลืมนะฮะโจรสมัยนี้เขาทันสมัยไฮเทคนะ
อ๋อ
อืม
คนไทยเก่งอย่างหนึ่งคือลอกเลียนแบบขโมยนี่เก่งที่สุด
ครับ
นะฮะป้องกันอย่างขโมยรถเนี่ยนะครับป้องกันยังไงมันก็ขโมยได้
อืม ครับ พูดถึงขโมยรถนะครับอาจารย์วันนี้ก็ได้ฟังข่าวนะบอกอะไรท้องที่บางเขนลาดพร้าวเป็นท้องที่ที่ชุมที่สุด
ทีนี้ ครับ ว่า ครับ
อืม
ดอนเมืองอะไร
ครับ
อืมแล้วของเรามีไหมครับป้องกันไว้แบบไหนบ้างตัวรีโมท
เอ่อ เอ่อถ้าเรื่องของ copy ไม่ต้องกังวลเลยครับว่าเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีการเข้ารหัสที่ไม่
ฮะ
ครับ
ซ้ำกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้มีเครื่องมือไปดูดรหัสมาเนี่ย
อืม
ครับครับ
ครับ
มันจะอ่านไม่ออก ตัวเครื่องนี้
อ๋อ
อ๋อ
นี่มันเหมือนโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เหมือนโทรศัพท์อ่า จี เอสเอ็ม
ฮะ
ครับครับ
นะครับ
ครับ
ดักฟังยากละถ้าระหว่างถ้าคือถ้าไปดักฟังระหว่างคือไปดึงสัญญาณมานะครับถ้า
ครับไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้ละครับนี่เป็นเทคโนโลยีใหม่เหมือนกัน
อืม
ครับครับ
ต้องเรียนว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยใช่ครับอาจารย์
ครับ
คือมันจะ copy ได้
ครับ
นะครับเราก็เห็นเรื่องนี้เหมือนกันว่าเออเราก็กลัวเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะมันพอเรามาใช้กับความปลอดภัย
ใช่ครับ
นะครับแล้วเราก็เน้นเรื่องของความปลอดภัยตรงนั้นด้วย ครับ
อืมแล้วแล้วอย่างอย่างห้องที่เขาสร้างมาหลายหลายปีแล้วฮะอพาร์ตเมนต์ที่สร้างมาหลายหลายปีแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เขาสามารถที่จะมาติดตั้งได้ไหมฮะอุปกรณ์เหล่านี้
อืมครับคือให้ดูภาพนี้ครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ <coughs> ต่อให้ห้องที่ทำเสร็จแล้วนะครับวิธีการจริงๆแล้วเนี่ยแค่จริงๆแค่เติมตัวรับสัญญาณลักษณะแบบนี้นะครับเข้าไป
อืม
นะครับไปแทรกอยู่ระหว่างกลางจากภาพนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับแค่แทรกเข้าไปตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ละนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกอันหนึ่งนี่คือการติดตั้งจริงบนหน้างานจริง
อืม
คือจริงแล้วถ้า
ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมาย
ก็ไม่ได้มีผลอะไรครับเพราะว่าในกรณีที่ตัวอย่างเช่น <coughs> สมมติใน <coughs> ในกรณีที่เอ่อแม้กระทั่งเราไม่มีรีโมทนะครับเราก็ยังสามารถ
ครับ
ครับ
ไปเปิดปิดจากสวิตช์ธรรมดาได้ด้วย นะครับอย่างอย่างในกรณีที่สมมติว่าบางบ้านมีผู้สูงอายุ
อืม
ครับ
นะครับท่านอาจจะใช้ไม่ค่อยถนัดนัก
ครับ
ครับ
อ่า
ก็ไปเปิดจากสวิตช์ธรรมดาเอา
อ๋อ
ครับซึ่งเราก็ออกแบบเผื่อไว้แล้ว นะครับ
<coughs> ก็ดีนะครับ
อืม
อย่างอาจารย์ก็ต้องไปถ้าตอนนี้กำลังซื้อบ้านอยู่ อย่าง
ครับ
ครับ
ก็ต้องเชิญคุณนะฮะมีราคาพิเศษให้
มีครับด้วยความยินดีครับ
แล้ว
มองว่า
อาจารย์
แล้วกับ
วันก่อนนู่น
แล้วกับประชาชนทั่วไปล่ะที่ดูรายการไม่มีไหมครับ
มีครับมี
ถ้าบอกว่ามาจากอ่าชมรายการบ้านไม่บาน
ถ้ามาจากบ้านไม่บานครับเราก็จะเสนอราคาพิเศษให้
ครับ ครับดีครับ
ครับ
อืม
จองไว้ก่อนนะฮะอย่าลืมราคาพิเศษนะฮะคุณชาตรีเป็นพยานนะ
อ่า ครับผมผมก๊อปปี้ไว้แล้วครับอาจารย์
หมดหมดเวลาแล้วครับ
เทปข้อมูลไว้เรียบร้อยเลย
<laughs> ครับขอบคุณครับ
หมดเวลาครับ
แล้วก็ห้องบ้านที่มีห้องขนาดใหญ่ถ้าถ้าหากเราอยากจะควบคุมอุปกรณ์มากกว่าสองจุดเนี่ยเราทำได้ไหมฮะ
ได้ครับก็ตะกี้เนี่ยตัวอย่างที่เราไปคุมสี่สองจุดใช่ไหมครับแต่ทีนี้นะครับสมมติว่า
ครับ
<coughs> อยากได้มากกว่านั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนลูกรีโมทให้เป็นลักษณะแบบสี่ปุ่มแบบนี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะคุมอุปกรณ์ได้ใน
อืม
มากขึ้นนะครับตัวตัวอย่างเช่นก็ไปคุมประตูไปคุมไฟหรือว่าไปคุมพื้นที่อื่นๆนะครับจากที่
อ๋อ ครับ
ครับ
อย่างเช่นว่าในส่วนของพื้นที่รับแขก
อืม
ที่เราต้องการ
นะครับห้องน้ำห้องนั่งเล่นห้องนอนนะครับก็สามารถทำได้
ขึ้นขึ้นมาแต่ละจุดราคาต่อจุดนี้แพงไหมครับ
ประมาณนะครับโดยเฉลี่ยจุดละพันบาท
ครับ หนึ่งพันบาท
โดยเฉลี่ยนะฮะ
หนึ่งพันบาทโดยเฉลี่ยครับหนึ่งจุด
หมายถึงถ้ารีโมทคุมได้สี่จุด
ครับ
ก็รีโมทหนึ่งตัวนะครับตัวอย่างนี้เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับก็คือตัวนี้ประมาณพันหนึ่ง
ฮะ อ๋
ครับ
ครับ
อ
หนึ่งพัน
เพิ่มอุปกรณ์เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
นะครับ
อ่าก็คืออุปกรณ์ที่คุมอุปกรณ์
อืม
ใช่ครับ
ใช้งานตรงนั้นนะฮะ
ใช่ครับใช่ก็คือคิดประมาณเล่นๆคือเป็นตัวเลขกลมๆให้พอเข้าใจเป็นมูลค่าต่อห้องดีกว่าก็อาจจะประมาณสักสามสามพัน
อืม
เป็นต้นไปนะครับขึ้นอยู่ว่าใช้มากใช้น้อย
ครับ
ครับ
นะครับประมาณ สามพัน
อืม
บาทต่อห้อง
ครับ
นะครับ
แล้วคนที่คิดจะทำอพาร์ตเมนต์ถ้าเกิดคิดราคาแบบราคาต้นทุนราคาที่บวกเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พอพอจะให้ตัวเลขได้ไหม
ประมาณประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ
ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในมูลค่าของใช่ไหมครับถ้าเทียบกับมูลค่าต้นทุนต่อห้อง
อืม ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดจริงๆต้องโทรไปที่เบอร์ไหนฮะ
ครับ
โทรที่ศูนย์สองนะครับเก้าหกสอง
ครับ
ศูนย์หนึ่งสี่ห้านะครับ
ขออีกเที่ยวหนึ่งครับ
ขอเที่ยว
ศูนย์สองครับเก้าหกสอง ศูนย์หนึ่งสี่ห้า
เก้าหก
เก้าหก
สอง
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 ศูนย์หนึ่งสี่ห้า
ศูนย์หนึ่งสี่ห้า
ใช่ครับ
ครับ
อืม
แต่ชัดเจนนะบางทีเราพูดไปแล้วเนี่ยบางที
บางทีเร็วไป
ครับ
ฮะ
ครับ
จริงๆแล้วอุปกรณ์ตรงนี้ก็คงโอกาสหน้าคงจะให้คุณธีรชัยนำมาให้สาระความรู้อีกทีหนึ่ง
ด้วยความยินดีครับครับ
นะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย คนที่มีอายุหรือคนที่อยู่บ้านเนี่ยบางทีต้องอาศัยความเข้าใจหรือว่าต้องต้องอาจจะต้องฟังสักรอบ
ครับ บางครั้งการอธิบายเนี่ยอธิบายเที่ยวเดียวไม่พอ
นะฮะ
ครับ
ครับ
นะฮะต้องอธิบายช้าๆให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปถึง
อืม
ครับ
นะฮะบางคนเนี่ยอายุมากแล้วความเข้าใจก็เรียกว่าน้อยลงมานิดนึงแต่ต้อง
ครับ น้อยหน่อย
อืม
ใจเย็นๆเพื่ออธิบายอธิบายอันนี้เป็นการปลอดภัยนะครับ
ครับ
ครับ
อืม ก็เสียดายเวลาได้หมดลงแล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ อาจจะเป็นสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้า
นะฮะ
ครับ
ครับ
เราก็จะมานำเสนอความรู้สาระที่เป็นประโยชน์ต่อแฟนๆ
ครับ
ครับ
นะฮะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์รัตพงศ์นะฮะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่มาให้ความรู้ กับแฟนๆชาวบ้านไม่บานนะฮะแล้วก็คุณธีรชัยนะครับ
ครับ
ครับขอบด้วยความยินดีครับ
<laughs> ขอบคุณขอ็บคุณ
แล้วก แฟนๆนะฮะที่ได้ติดตามชมรายการมาตั้งแต่ต้นนะฮะก็พรุ่งนี้จะเป็นรายการเกี่ยวกับหมอบ้านหมอความของอาจารย์จำนงนะครับเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายถามได้ทุกเรื่อง
ครับ
นะครับก็
เผื่ออาจารย์จะโทรมาถามด้วยที่เบอร์โทรศัพท์ก็เหมือนเดิมใช่ไหมศูนย์สอง
ครับ ครับ
ห้าสามศูนย์หกแปดสามหก
หกแปดสามหกนะครับ
เดี๋ยวจดไว้ก่อน
อ่าแล้วก็ใครที่จะติดตามอาจารย์จุลพงศ์เกี่ยวกับการเรียนที่สถาบันที่อาจารย์จะเปิดเร็วๆเนี่ยนะฮะก็ต้องคอยฟังในรายการบ้านไม่บานนะฮะ
เผื่อพรุ่งนี้โทรมาถาม ครับ ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
ทุกวันจันทร์หรือรายการ ทุกวันอาทิตย์ที่ที่อาคารเนชั่น
ครับ ครับ
ที่เนชั่นก็คือเก้าโมงเช้าถึงสิบโมงเช้า
เก้าโมงเช้าทุกวันอาทิตย์
ครับ
นะครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะครับขอบคุณวีว่าบอร์ดนะครับต้นแบบแห่งวูดซีเมนต์บอร์ดคุณภาพรายแรกของไทยขอบคุณบริษัทฟอร์เมก้าประเทศไทยจำกัดผู้นำด้านการผลิตและการจำหน่ายแผ่นลามิเนตครับวันนี้ ผมทั้งสามคนนะครับต้องกลับลาแฟนๆไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ